ครับท่านผู้ชมก็สำหรับในสวนผักของผมนะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้มีการ ปลูกเป็นต้นมะเขือพวงนะครับ ที่ผมจะปลูกมะเขือพวงประมาณสองล็อกสปริงเกอร์เลยนะครับ ผมปลูกค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะครับ ช่วงนั้นนะครับที่ผมได้ทำการตัดสินใจปลูกมะเขือพวงนะครับ ต้องบอกว่า มะเขือพวงช่วงนั้นอ่ะคือราคาค่อนข้างที่ว่าจะดีนะครับ แล้วก็มะเขือพวงดกด้วยนะครับ แต่พอมา ช่วงปีนี้นะครับมะเขือพวงนะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะกิโลนะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะมีราคาถูกนะครับ ผมก็เลย แล้วก็บวกกับ เหตุผลนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมต้องตัดสินใจนะครับ ฟันต้นมะเขือพวงทิ้งเลิกปลูกนะครับ แล้วก็มาปลูกเป็น กะเพรานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือนะครับ ผมอะ เหมือน ตัดขายอยู่บ่อยๆนะครับทำให้ผมแพ้นะครับ ผมมีการแพ้เป็นพวก ขนนะครับพวกขนของใบต้นมะเขือนะครับ คือผมผมแพ้หนักมากเลยนะครับ ช่วงปีนี้นะครับ เพราะช่วงที่ผมปลูกช่วงแรกๆนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ช่วงนั้นคือผมไม่เคยเป็นอะไรนะครับ แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยคือเหมือนผมแพ้นะครับ แล้วเวลาผมตัดเนี่ย ผมจะไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ผมจะใช้มือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดเลยนะครับ เหมือนผมตัดไปมาช่วงพักหลังๆนะครับ ผมเหมือน พอผมตัดแล้วมันจะคันนะครับ ใคร เวลา นะครับ มีใครบ้างครับที่คันเหมือนผมบ้างเวลาพวกเก็บเป็นพวกมะเขือพวงหรือพวกมะเขือเปราะพวกอันนี้นะครับ จะคันนะครับตามใบ พวกต้นมะเขือพวกนี้คือผมแพ้นะครับ ผมแพ้หนักเลยนะครับ แต่อันนี้คือหายแล้วนะครับ พอผม ตัดสินใจผมตัดทิ้งหมดนะครับ ผมเลิกปลูกเลยแล้วบวกกับ ต้นจะเป็นปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ราคานี่ถูกมากนะครับ ราคาปีนี้ผมบอกเลยว่าราคาเหมือนถูกจริงๆนะครับ เราเอาพื้นที่ตรงที่ ปลูกมะเขือพวงพวกนี้ ปลูกอย่างอื่นดีกว่านะครับ ผมเลยมาปลูกเป็นกะเพราเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าที่ผมปลูก มะเขือพวงเนี่ยคือต้องบอกก่อนมันจะกินพื้นที่มากนะครับ กินพื้นที่เยอะนะครับ เพราะว่าต้นหนึ่งบานออกนะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเลยนะครับ ผมเลย ตัดออกหมดนะครับ ตัดออกหมดแล้วก็มาปลูกเป็นกะเพรา ขายเหมือนเดิมดีกว่า ก็เลยนะครับ ตัดสินใจนะครับที่จะ ฟันทิ้งนะครับ ฟันทิ้งออกหมดเลยนะครับ เอาต้นไปทิ้งนะครับ แล้วก็ที่ได้มีการนะครับ ปั่นที่นะครับ ปั่นที่ใหม่ที่ผมเพิ่งจะปั่นไปนี่นะครับ เป็นตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ ที่ ครั้ง ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้มีการ ปั่นนะครับ ปั่นหรือไถที่นะครับ ที่ผมเอารถไถเข้ามาปั่นตรงที่ตรงนี้นะครับ สองร่องนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการเดินท่อวางระบบน้ำอะไรใหม่นะครับ เนี่ยที่ผมอยู่สองล็อกเนี่ย เพราะตอนนั้นนะครับ คือผมจะปลูกเป็น มะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงอยู่นะครับ ผมปลูกได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ช่วงแรกๆคือต้องบอกก่อนผมไม่ได้เป็นอะไรเลย ผมมาแพ้ตอนช่วงหลังๆเนี่ย มันคันนะครับ พอเหมือนยิ่งตัดแล้วมันก็ยิ่งคัน แล้วก็บวกกับ มะเขือพวงมันไม่ได้มีตัดอยู่ประจำนะครับ ถ้าว่าเราจะเอาแบบให้สร้างรายได้อยู่แบบ ประจำทุกวันนะครับ ต้อง มะเขือพวงเนี่ย เอาจริงๆนะผมจะตัดอยู่แค่ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ แล้วกว่า ต้นเขาจะออกลูกหรือออกผลเนี่ย ค่อนข้างที่ว่าจะใช้เวลานาน นะครับ เวลาค่อนข้างที่ว่าจะนานด้วยนะครับ ผมว่าผมเลยเปลี่ยนนะครับ มาปลูกเป็นกะเพราเหมือนเดิมดีกว่านะครับ กะเพราพวกนี้ เดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวเราก็สามารถที่จะได้ตัดนะครับ ได้ตัดขายได้แล้วนะครับ นี่ สองล็อกนะครับ ที่ผมได้ทำการ ปลูกใหม่นะครับ ข้างหน้าเริ่มเป็นเขียวๆตรงนี้นะครับ แต่ผม ปลูกเป็นกะเพราหมดแล้วนะครับ ถ้าฝั่งนู้นนะครับ ก็ฝั่งนู้นที่ผมปลูกไปแล้ว ฝั่งนู้นคือผมมีมีการตัดขายแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ นะครับ นี่คือผมจิ้มกะเพราหมดแล้วนะครับ ตอนที่จิ้มกะเพรานี่คือผมไม่ได้อัปเดตให้ลงไว้นะครับ ที่ผมว่าวางระบบน้ำเดี๋ยวผมก็จะ มาปลูกเป็นกะเพรานะครับ อันนี้ก็คือผมได้ ปลูกเต็มหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นกะเพราวันนี้ก็ไม่ได้เปิดน้ำนะครับ นี่ครับจิ้มเป็นต้นกะเพราให้เต็มหมดเลยนะครับ นี่ เต็มนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยเปิดน้ำนะครับ ผมก็เลยปลูกเป็นกะเพราดีกว่านะครับ เป็นกะเพราไว้เหมือนเดิมนะครับ มะเขือพวงนะครับ จะอยู่ทางฝั่งนู้นอีกนะครับ รางริมทาง นะครับ ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมก็จะเอาออกให้หมดเลย นะครับ ก็ยัง ค่อยเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือฝั่งนี้ที่ผมตัดออกนะครับ ตัดออกแล้วผมก็ ไถนะครับ ไถทำการปั่นดินปลูกเป็นกะเพราเลยนะครับ เป็นปลูกเป็นกะเพราดีกว่านะครับ เหมือนเรา ปลูกไอ้มะเขือพวงนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ ถ้า ถ้าว่าใครอยากปลูกนะครับ มัน มันก็ดีนะครับ มันก็ดีระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เหมือนถ้าว่าเราเหมือนทิ้งที่ไว้แบบไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ปลูกเป็นพวกมะเขือพวงพวกนี้ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แต่ สำหรับผมนะครับสำหรับผมคือผมต้อง ผมมีค่าใช้จ่ายหรือเอาไว้ซื้อกินอะไรพวกนี้นะครับ การที่ผมจะมาปลูกเป็นแบบ มะเขือพวงพวกนี้นะครับ คือมันไม่ได้มีเก็บตลอดนะครับ หรือ มันไม่ได้มีเก็บตลอดแล้วมันไม่ได้ราคานะครับ ราคาช่วงนี้มันไม่ มันไม่ได้ดีอย่าง อย่างที่คิดด้วยนะครับ ก็เลยเอาออกดีกว่านะครับ ปลูกเป็นผักใบดีกว่า อย่างน้อย ผักใบพวกนี้เราสามารถที่จะ มีเก็บเกี่ยวได้ทุกวันนะครับ ถ้าว่า ถ้าว่าเต็มนะครับ ถ้าว่าปลูกแบบเต็มๆนะครับ เราเก็บได้มีเก็บเกี่ยวได้ทุกวัน ทุกวันนะครับ อันนี้ก็ ที่ผมตัดขายอยู่นี่นะครับ อันนี้คือผมจะตัดอยู่ประมาณสามวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งจะตัดอยู่ประมาณสามวันนะครับ อันนี้คือเหมือนผักยังไม่ค่อยเต็มที่นะครับ แต่ถ้า เพราะว่าต้น ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นผักใหม่อยู่นะครับ ผักใหม่พวกนี้ เขายังแตกได้ไม่ค่อยดีนะครับ เราต้องตัดไปประมาณ สัก สามสี่ รอบนะครับ คราวนี้ต้นเริ่มที่จะใหญ่แล้วต้นจะเริ่มแตกดีนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่เราตัดที แรกนะครับ ยังตัดไม่ค่อยดี ยังแตกนะครับ ยังแตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะตัดอยู่อย่างที่ผมว่านะครับ ประมาณอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ตัดได้สัก สองสาม วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า เต็มที่หมดแล้วนะครับ คราวนี้มีตัดทุกวันแน่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ฝั่งนี้ผมเลยตัดสินใจนะครับ เอาออกเลยมะเขือพวงนะครับ เอามะเขือพวงออก ผมว่ามันกินเนื้อที่ด้วยนะครับ สองล็อกเนี่ย ถ้าผมปลูกกะเพราอ่ะ ผมปลูกกะเพราสองล็อกเนี่ย ผมอาจจะตัดได้เยอะกว่าที่ผมปลูกมะเขือพวงด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับ อันนี้คือหายหมดแล้วนะครับ มือผมไม่เป็นไรแล้ว ก่อนหน้านี้คือเหมือนเป็นเยอะมากนะครับ เหมือนแพ้นะครับ แพ้เป็น ขนนะครับ แพ้พวกขนนะครับ มันจะคันนะครับ คันมากเลยผม เวลาตัดทีนี่คือเหมือนต้องไปอาบน้ำเลย พวกขน พวกใบมะเขือพวงเนี่ยคันมากนะครับ ก็ถึงเป็นเหตุผลนะครับที่ ต้องทำการเอาออกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามะเขือพวงเนี่ยผมเลิกปลูกแล้วนะครับ ที่เคยปักชำด้วยยอดหรืออะไรก็ตามนะครับ วันนี้ผมเอาออกหมดแล้วนะครับ ปลูกขายได้ประมาณปีเดียวนะครับ พอแล้ว ไม่ไหวนะครับ ทำเป็นกะเพราเหมือนเดิมดีกว่านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ